บ้าไปแล้วบ้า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 ไม่ใช่บ้าธรรมดานะบ้าบิ่นนั้นแหละเอิร์ธสดชื่นกับคอนโดสามชั้นวันนี้จะพาทุกท่านไปกินขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมภูเขาเอ้ยมะพร้าวน้ำหอมภูเขาเป็นยังไงเขาว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วเห็นวิธีการทำก็น้ำลายไหลแล้วแล้วก็ร้องว่าบ้าไปแล้วเอ้าไปดูไปชิมไป อะไรบ้างในนี้
ค่ะ มีมะพร้าวขูดกับมะพร้าวชักมือนะคะค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะมะพร้าวอ่อน
พี่หนู มะพร้าวน้ำหอมสุดยอด
มะพร้าวอ่อนตรงเนี้ยค่ะ
เอาไปเลยฟรึมนี่ไงที่ผมบอกว่าบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมภูเขาเขาเป็นอย่างนี้โอ้ยเป็นภูเขานี่ครับหูยมะพร้าวเน้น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 โอ้โหชึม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 ไปสวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีค่ะเอฟ
นี่เมื่อวานเอิร์ธมาใช่ไหม
ซีเอิร์ธค่ะ มาไม่ทันค่ะ
ได้กินไหม
ไม่ได้ทานเลยค่ะ
เอิร์ธอยากจะมาของ น้ำตาจะไหลวันนี้ได้กินน่ะอยากจะมาแงะเศษกินแงะเศษกินเขาก็ไม่ให้ เนี่ยวันที่สองนั้นถึงได้กิน กองภูเขาจริงๆอ่ะผมเรียกร้านนี้นะผมเรียกของผมเองเลยนะว่าร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมภูเขานะเพราะมะพร้าวน้ำหอมมาเป็นภูเขาแล้วคุณคิดดูว่าคุณดูถ่ายทุกอนูใกล้ๆเราไม่ต้องไปสืบหาเลยว่ามะพร้าวอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
เรามะพร้าวเน้นๆแล้วเป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วผสมกะทิ นี่กะทิสดโหสุดยอดพี่หนูขายมากี่ปีละ
ใช่ค่ะ เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ ย่างปีที่เก้าแล้วค่ะ
ไปอุ้ย แปดปี
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดแล้วขายดีอย่างนี้ตอนแรกเลยไหม
แต่ที่บ้านอ่ะเขาเขา ก็เรื่อยๆมาค่ะ แล้วก็
เรื่อยๆเลยวันแรกเราเราภูเขาอย่างนี้ก่อนไหม
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะหยอด
วันแรกเรายอดปกติเหมือนคนทั่วไป
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็เพิ่งมาทำนี่ได้ประมาณเข้าปีที่สามมั้งคะที่จะหยอดเป็นแบบเนี้ย
อ่า
คือลูกค้าไม่ทัน
แสดงว่าช่วงหลังนี่คือคนแน่นมากๆเราเรียกว่าตอนแรกเปรียบเสมือนความรักเข้ามาแบบเรายอดก่อนเรายอดยอดพอเหมือนว่าเราจีบคนแถวนี้ติดแล้วเขามารุมล้อมเราพอรุมล้อมเรายอดไม่ทันแล้วงุดงิดเทโค้งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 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 ลูกค้าแหละบอกว่าจะหยอดทำไมอะคะพี่พี่เทไปเลยแล้วพี่ก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอาจริงลูกค้าไม่ทันใจ
เฮ้ยนี่จริงเหรอ นี่คือได้ไอเดียจากลูกค้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาเหมือนเขาแบบยืนรอแล้วเขางุนงิดใช่ป่ะเฮ้ย
รอยืนรอใช่รอนาน
คุณคุณยอดงี้ฉันเมื่อไรจะได้กิน
ใช่ค่ะ
คุณเทฉันเลยแล้วเราทำวันนั้นเลยไหม
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ทำยังไม่กล้าทำกลัวไม่สุก
ยังไม่กล้าทำว่าเดี๋ยวเสีย
ใช่ค่ะ
เราต้องไปลองไหมเราต้องไปลองไหม
ไปลองไปลองแบบไปงานเลี้ยงฟรีอะค่ะฟรีอะ
อ๋องานเลี้ยงฟรีก็คือว่าไปแจกไปแจกแบบว่า
ใช่ ใช่แล้วก็เลยลองลองเทดู
อ๋อเทคืออย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็ลองทำ ใช่ใช่แล้วก็ลองทำอย่างนี้
แล้วเป็นไงครั้งแรกครั้งแรก
ก็ก็ก็เออก็สุกนะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาทำได้เลยพอวันรุ่งขึ้นก็กลับมาขายก็ทำแบบนั้นเลย
ทำได้เลย อุ้ยเออแต่ชื่นนะครับไปไหนแบบว่าสดๆเลยเราไม่เคยเตรียมกัน
อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวานเดี๋ยวมาได้ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินค่ะ
น้ำตาไหลกลับบ้านวันนี้จะได้กินแล้วแต่วันนี้ได้รู้ถึงว่าปัญหา
ใช่ค่ะ
มันทำให้เราเกิดปัญญานะ
ใช่ค่ะ
ปัญหามันคืออะไรปัญหาคือว่าทำไม่ขายทันลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วการที่เราเขารับฟังเสียงลูกค้าลูกค้าบอกเทฟึ่มเทฟึ่มไปเลยได้ไหม เราลองทำแล้วมันทำได้จริง
ใช่ค่ะ
นี่ที่เขาพูดว่าวิกฤตสร้างโอกาสปัญหาสร้างปัญญานี่มันคือของจริงเลยนะ
ใช่ค่ะ
เห็นเห็นเลยเพราะว่าปัญหามันคือเราขายไม่ทัน
ใช่ค่ะลูกค้ารอนาน
ใช่ไหม เราก็ต้องมาหาวิธีการแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็กลายเป็นจุดเด่นของร้านนี้มันทำให้ยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่เลยพี่หนู
ใช่ค่ะลูกค้ากลับชอบ
ถามว่าทำไมเอิร์ธสดชื่นถึงจะจะแวะมาร้านเนี้ย เพราะว่าเอิร์ธอะเห็นที่หนูเทโคมลงไปโคมมันทำให้น่ากิน พอได้ภูเขาเสร็จแล้วนี่คือสุกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าทานร้อนๆจะกรอบนอกนุ่มในอะค่ะถ้าทานเย็นก็จะนุ่มๆเฉยๆอะค่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดให้นะ
มะพร้าวสามพรานด้วยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวดำเนินด้วยค่ะ
อ๋อใช่มะพร้าวเหรอมันแตกต่างมันอร่อยยังไงอะ
ใช่ค่ะ ก็ของเขาจะหอมมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็จะได้แบบเนื้อมะพร้าวที่มีคุณภาพอะค่ะ
อ๋อ อ๋อดูความเร็วดูความคล่องของแม่ค้าแล้วกันนี่คุณดูไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วค่อยมาซื้อกันเดี๋ยวเอิร์ธซื้อคนสุดท้ายเลย เอิร์ธสดชื่นนะครับตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับบอกด้วยใครอยากกินขนมบ้าบินบอกบ้าบินเฉยแล้วบอกด้วยว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรนะคุณดูแม่ค้าไปก่อนนี่ฟึ่มฟึ่มฟึ่มเดี๋ยววันนี้ในให้สมชื่อบ้าบินเอิร์ธจะสั่งแผ่นใหญ่ๆกินเลยหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยนี่มาแล้วแล้วใครอยากรู้ว่าร้านพี่หนุ่มอยู่ตรงไหนดูกันมาให้จบท้ายคลิปเดี๋ยวบอกหมดเลยบอกบอกหน่อยนะบอกเบอร์โทรเบอร์โทรหน่อยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่ กล่องอย่างเงี้ยกล่องเท่าไหร่มันมีกล่องขนาดไหนบ้างครับพี่หนู
กล่องเล็กกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ค่ะ มีกล่องเล็กหกชิ้นยี่สิบห้าบาท แล้วก็กล่องใหญ่สิบสามชิ้นห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าเราจะซื้อกล่องเล็กกล่องใหญ่
ใช่ค่ะ
เป็นวันที่ผมตื่นเช้าที่สุดนะเพราะว่า นี่
พี่ก็ว่าจะทันมาทันพี่ไหมพี่แบบป่องสุดท้ายแล้วพี่จะกลับบ้านแล้วเนี่ยพี่มีธุระ
จะกลับบ้านแล้วคือเขาลุ้นแทนผมเลยเพราะว่าเขา เอฟ ซี ผมว่าเมื่อไหร่เอิร์ธจะมานครปฐมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เอิร์ธก็ต้องตื่นเช้ามากเพื่อจะมากินร้านเขาอะร้านเราใช่ไหมฟึ่มโอ้โห นี่ครับบ้าบินเอิร์ธก็ต้องกินแบบบ้าบินเอิร์ธจัดอย่างนี้เลยพี่หนูบอกว่าร้อนละอุเลย
ใช่ค่ะร้อนมากเลยนะ
ใครมาไม่แนะนำแบบนี้นะ นี่แผ่นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ห้าสิบบาทค่ะ
อย่างนี้คิดห้าสิบเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วผมเอาปกติแบบกล่องด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเอาแบบกล่องด้วยนะเดี๋ยวผมเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ผมและคุณพ่อนะกล่องสี่กล่องไปเลยอ่าสี่กล่องร้อย อ่ะหมดแล้วจริงๆนะ
หมดแล้วจริงๆวันนี้หมดเร็ว
นี่กี่โมงเรามาวัดกันเลยดีกว่า เที่ยงนะครับ
ค่ะ
อำเภออะไรมากินยังไงเบอร์โทรอะไรบอกเลย
ค่ะ ร้านอยู่หน้าธนาคารธนชาตนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ฝั่งตลาดนะคะ ตลาดล่างซอยเจ็ดค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดสองสามห้าห้าหกแปดห้าหนึ่งค่ะ
อ่าใครมากินนะผมแนะนำให้ร้านเขาบอกว่าเปิดกี่โมง
เจ็ดโมงเช้าถึงไม่เกินบ่ายสองค่ะ
แน่แน่ตีให้ตายเลย เจ็ดโมงเช้าไปถึงบ่ายสองผมพูดนะถ้าคุณมานะคุณมาเจ็ดโมงเช้าคุณจะมาเกินเที่ยงเมื่อวานมาบ่ายหนึ่งหมดเที่ยงนะตีให้ตายเพิ่มหน่อยเพิ่มมะพร้าวหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่างั้นมามาถึงบ่ายสองเดี๋ยวเขาเพิ่มมะพร้าวมาให้นะ
ได้ค่ะ
สำหรับเอฟ ซี เอิร์ธสดชื่นนะครับคุณมาถล่มเขาเลยแล้วเวลาคุณมาถล่มคุณจะไปพูดว่าบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมเฉยคุณพูดว่าบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมสดชื่นเขาได้รู้ว่ามือเขาบวมเพราะไข่นะ
ค่ะ
พี่ก็ยืนรออยู่
อาจจะกินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวสั่งให้หนึ่งกล่อง เอฟ ซี
เอฟ ซี ติดตามทุกวัน
ได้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 มา
ตามตลอดเลย
ได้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 
ต่อคิวเลยนะแถบนี้เลยนะ
มาเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าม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 า
ขอถ่ายหน่อย
มันโป่งจ้ะ
แฟนคลับเขาเยอะคนติดตามเขาตั้งสี่ล้านกว่า
อ่ะคนนี้แอบเซลฟี่มานี่กันมาใกล้ๆถ้าผมมาช้าผมไม่ได้กินนะเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะ
หกหกชิ้นกล่องนี้
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
หกสุดท้ายแล้วค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เนี่ย ถ้าตื่นมาบ่ายสองแบบเอิร์ธนะขอย้ำเตือนนะ
ใช่เดี๋ยว
ครับครับ
ไม่เดี๋ยวเอิร์ธเดี๋ยวเอิร์ธไม่ได้ทานแน่เลย อันนี้ห้าสิบ
อันนี้สี่กล่องเท่าไหร่
อ่ะร้อยหนึ่ง
สี่กล่องร้อยเป็นร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่ะ
ได้โอเคค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอของหนูในกล่องหนึ่งอ่ะเอิร์ธนิดไปเลยสามร้อยเลย
ไม่เอาเอิร์ธไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ ไม่เอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแค่สองร้อย ไม่เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ไม่
<laughs>
จะลืมนี่
โอ้ย
บอกแฟนหนูเป็น เอฟ ซี พี่เลย
จะกินอะไรดีกว่าจะอ้าวนี่แฟน เอฟ ซี สดชื่นไหมครับ สดชื่นไหม
อร่อยจริงขอบคุณ
อ่ะเราก็เลยให้น้ำมะนาวเขาไปกินให้มันชื่นใจทั้งหนึ่งที
มาที่ร้านตรงนี้เลยเหรอ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เอิร์ธขอบคุณ
ครับแบบเนี้ยสิบบาทถ้าในแก้วยี่สิบบาทก็ทั้งหมดหกสิบบาทอ่ะนี่ครับ ไปแล้วนะไม่เอาได้ไงครับ ไปก่อนไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับครับ อ่านี่เจอ เอฟ ซี เขาบอกว่าอะไรนะร้านนี้ทำไม ข้าวโพดอร่อย
อร่อยมาก
เนี่ย จะกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวต้องเสียตังค์เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าข้าวโพดอันนี้อร่อย
อันนี้ใช่เอิร์ธป่ะ
ใช่ดิ
โอ้ ขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย
อ้าว นี่ยืนคุยนี่
เนี่ยอร่อยจริงชื่นอ่ะ
เดี๋ยว ยืนคุยตั้งนานยังไม่รู้ว่าผมเป็นเอิร์ธ
ไม่รู้ได้ยินเสียง
เออ
ป้าตื่นขึ้นมาทุกวันสดชื่นอย่างเดียว
สดชื่นอย่างเดียว
เงินทองไหลมาเทมา
โอ้ย
เรื่องจริง
สุดยอดอ่ะ
เอาคำพูดของเอิร์ธนี่แหละ
อุ้ย
เรื่องจริงให้รูปไปให้รูปไป
ได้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 แต่ผมอ่ะผมสัมภาษณ์เลยดีกว่าเมื่อกี้ฟังแล้วมันรู้สึกสดชื่นจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห ยังไงอะ สดชื่นจริงๆ
บอกนี่
ฟังเอิร์ธอะในรายการอะ
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายใดๆทั้งสิ้นเจอ เอฟซี
ใช่
คนนี้เขาบอกร้านข้าวโพดร้านนี้อร่อย
อร่อยที่สุดเลย
ก็ยืนคุยกับเขาตั้งนาน
หาคนนี้เออสดชื่นโอ้
อ่านี่โอ้
ใช่
เอฟซีเพียบเลย
จริงๆเจอของจริงแล้วอะ
เจอของจริงวัดสดชื่นก่อน
ตื่นขึ้นมาสดชื่นยิ้มให้กระจกสดชื่น
อ่ะ ทำตามหน่อย
แบบเอาเอาเรียนน้องเลยอะ
ทำไมถึงทำแบบนั้น
ก็มันดีจริงๆอะเงิน
ทำแล้วมันดียังไง
เงินไม่ขาดเงินทองไหลมาเทมา
เฮ้ยแค่พูดสดชื่นแค่นี้นะนะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เออสดชื่นสวัสดีครับ
อ๋อเรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่ได้โกหก
แล้วเนี่ยเขายืนคุยกับผมต้องนานเนี่ย
ป้ายิ้มเลยนะยิ้มใส่กระจกบอกว่าสดชื่นแบบน้องเอิร์ธเลยอ่ะโอ้ยโอ้โห
แล้วคนนี้ก็ทำผมเสียตังค์เลยสี่สิบบาทเอามากินเลยสี่สิบบาท
โอเคโอ้โห
แล้วก็บอกว่าขายดีขายดีแค่พูดสดชื่นตอนเช้า
จริงๆสดชื่นตอนเช้าทุกวัน
คนเราเวลาทำอะไรนี้ต้องอารมณ์ดีเหรอ
ใช่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีแล้วขายดีเหรอ
ยิ้มเข้าไว้ใช่
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาป้าเชื่อเลยสดชื่นเข้าไว้
ไปเอาแง่คิดอย่างนี้มาจาก
ยิ้มใส่กระจก
จากจาก
ก็เนี่ยเนี่ยแหละดูตัวอย่างคนเนี้ย
เหรอ เออ
ก็เลยเอามั่งยิ้มเข้าไว้แบบน้องเอิร์ธ
ผมบอกว่าผมชอบพูดว่าเป็นแม่ค้าเนี่ย
สดชื่นมีความสุขโอ้โห
อย่าหน้าคว่ำใช่ไหม
ใช่
แล้วจะขายดีอย่างนี้เลยโอ้โห
เรื่องจริงเดี๋ยวป้าแถมให้อีก
ไม่ต้องแถมเอาแค่นี้กินไม่หมด
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวติดใจ
ได้ดีใจอ่ะถ้าคุณมานะครับองค์พระน้ำฟังผลล่วง
ใช่
คุณป้าที่คุณป้าสดชื่นครับผม
สมศรี
คุณป้าสมศรีสดชื่น
เนี่ยค่ะใช่สดชื่นตลอดเลย
ก็จะอุดหนุนเขาด้วย
โอ้ยขอบคุณอุดหนุนเขาโอ้โห
ขอให้ขายดีนะครับวันนี้
โอ้โหคิดถึงมากเลยว่าเจอของจริงก่อนหน่อยก่อนหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป
โอ้โห อะไรรูปอะไรรูปอะไรรูปมาอะไรรูป
มาเลยถ่ายรูปเลยสด
วันอาทิตย์ละคนนะเดี๋ยวให้ป้าก่อน
ลุมได้ไหม
ลุมได้ไหม
ลุมได้ไหมโอเคมาเลย
อุ้ย จะลุมเหรอมาเลย
มาเลยมาเลย เนี่ยเราเจอของจริงแล้ว
เดินลุม
โอ้ มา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 
โดนลุม
ลงลุมนี่ของจริงไม่เจอของจริงแล้วนะโอ้โหดูขับตลอดเลย
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้สดชื่น
มามา
อ่ะขอรูปอ่ะ รูปเลย ห้อยใหญ่ๆ อ่ามามาเนี่ยป้าเนี่ยทำให้
อันนี้น้องเอิร์ธไหม
น้องเอิร์ธ
โอ้นี่ เอฟ ซี เลยเนี่ยถ่ายรูปหน่อยนะ
นี่ ป้านี่ทำตลาดแตกเลยนะตะโกนเสียงดังเอิร์ธมาคนมาเต็มเลย
มาเร็ว โอ้โห เดี๋ยวให้ลูกสาวได้
สวัสดีครับขอให้สดชื่นนะ
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เลยเอฟ
โอเค
ซี ชื่อเหมือนน้องเลย
อ่ะมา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 เซลฟี่ใกล้ๆมา
ป้าเรียนอย่างเลยอ้าสดชื่น
โอ้ขอสดชื่นนะครับ
ครับโชคดีลูกโอ้โห
อ่านี่นี่ลูก
โอ้ไปที่ไหนที่ไหนก็อย่างนั้นเลยนะโอ้โหนำความสิ่งดีๆให้ผมคุ้มพระคุ้มเจ้าคุ้มของคุ้มพระสงฆ์ดีโอ้
อ่า
ปลอดภัยทุกอย่าง
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายนี่ เอฟ ซี คนแรกที่เรียกเรายังไม่ได้ถ่ายได้ยังไงอ่ะเออ
โอ้ได้ไงเนี่ย
นี่ใครถามเออเราชื้นเอาปินโตมาเอ้ยทำไมถือถุงปินโตเต็มหมดแล้ววันนี้ทุกร้านต้องซื้อทุกร้านตากล้องก็ให้ไม่ได้เพราะว่าตากล้องก็มือไม่ว่างแล้วเต็มทั้งตากล้องแล้วซื้อทุกร้านครับอ้าวแม่ค้าร้านอื่นเรียกแล้วต้องไปสวัสดีครับ โอ้สามสี่สามสี่ ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ร้านไหนเรียกอะ
วันนี้มานี่
ร้านนี้เหรอ
วันนี้น้องมานี้เราทุกทีเห็นอยู่บ้านโป่ง
อ้าวดีครับ ครับ ได้เลยได้เลย โหกล้องนี้น่าใสมากเลยอ่ะขอให้สดชื่นนะครับร้านไหนเรียก ร้านนี้เรียกเอามาอันนี้ขายอะไร กะล้อจี้คืออะไร ไม่เป็นคืออะไรต้องแนะนำเขาหน่อยว่ามันคืออะไรกะล้อจี้
ข้าวเหนียวเผือก
ข้าวเหนียวเผือก
โบราณ
ขนมโบราณอ่ะคุณดูถ่ายนี่
ขายนี่เลย
นี่นี่กะล้อจีก็คือเอาข้าวเหนียวกับเผือกมาผสมกัน
กะลอจี ใช่
แล้วก็มาทอดตอนแรกมันจะเป็นแป้งนิ่มๆอย่างนี้ก่อนเอิร์ธ
ไหนก็ดูโทรทัศน์ตัวเองตลอดเลยนะ
ดูโทรทัศน์นะเอิร์ธออกโทรทัศน์ได้หรอ
ออก
อันนี้คือไส้อะไร
เผือก
อันนี้ไส้เผือกอันนี้ไม่มีไส้
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวไม่มีไส้
อ๋องั้นเอามาอย่างละแล้วเรากินกับน้ำตาลนี้เหรอ
ถั่วงา
เกิดมาไม่เคยกินเลยอ่ะ
ลองสิ
เอาอย่างละชิ้นได้ไหมเดี๋ยวไป
ได้ป้าเล็ก
ร้านป้าเล็กป้าเล็กก็เราชี้ดูโทรทัศน์เอิร์ธทุกวันคุณจะไม่อุดหนุนเขาได้ยังไงคุณอุดหนุนหน่อยนะเอิร์ธเกิดมาก็ไม่เคยกินอ๋อเสร็จแล้วเราก็ไปคลุกอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ นี่ อ่าอย่างเงี้ยขายชิ้นเท่าไหร่ สามสิบสองชิ้นก็หกสิบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองชิมทีเดียวเลยนะโอ้โหของชิมเยอะมากคนนี้ เท่าไหร่ทั้งหมด
หกสิบลูก
หกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวชิมเลยนะ ขอให้ขายดีนะครับ ร้านกะลอจีชื่อร้านอะไรนะ ร้านป้าเล็กคุณอย่าลืมอุดหนุนเด้อเอาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว เอาเอาเอามาสักเก๊กหนึ่ง
เก๊กหนึ่งได้เลย
เอามาสักเก๊กหนึ่งอันนี้ เอฟ ซี เรา
จ้า
มาถึงตะโกนเรียกว่าไงตะเกีย
เอิร์ธ
เรียกผมอะ
เอิร์ธสดชื่น
เรียกว่าสดชื่นเลยเหรอ
เออดู
แล้วกินร้านนี้สดชื่นไหมล่ะ
สดชื่นดูประจำ
ดูประจำเลย
มันให้ข้อคิดดี
โอ้ให้ข้อคิดดีให้ยังไง
อืม มันให้อะไรอะให้คติ
ให้กติ
ได้คติ
เออเวลาดูเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้รายการเอิร์ธนี่เขาตะโกนเรียกเอิร์ธนะเอิร์ธต้องอุดหนุน
เออ อืม ใช่
เอฟ ซี ขวดเท่าไหร่
ใช่ สิบบาท
สิบบาทก็สองขวดสิไม่ต้องใส่ถุง
จ้า
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีนะครับ
ขอให้สดชื่นขอให้ขายดี
สดชื่นโชคดีโชคดี
ครับครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ได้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 มา
เดี๋ยวได้ได้คติ
ดูแล้วมันดีใช่ไหม
เออได้ได้ความรู้
ได้ความรู้ด้วยได้คติด้วย
เออได้คติด้วย
โอ้สุดยอด
สดชื่น
เอาวิดีโอเหรอสดชื่น
สดชื่นจ้า
โอเคครับสวัสดีครับ
จ้าโชคดีโชคดีจ้ะ
ขอให้ขายดีนะขอให้ขายดีนะครับ
โชคดีโชคดี
หนูรู้จักหนูดูอยู่
เออสดชื่น เอฟ ซี เอฟ ซี
โอเคครับขอให้สดชื่นครับขอให้สดชื่นครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้มันมีป้าย
เฮ้ย เอาอีกแล้วเนี่ยวันนี้สองคนแล้วนะวันนี้สิ่งที่
คนนี้ก็สวย
คนนี้ก็สวยอะไรคือ มาถึงชมตากล้องผมเลย
อืม
ชมตากล้องผมได้ไงเนี่ยบอกว่าคนนี้หล่อคนนี้ก็สวย
เออ
วันนี้เอาแล้วสองคนแล้วที่พูดแบบนี้เจอตัวจริงหล่อแต่มันไม่ชื่นใจเท่าที่เขาพูดว่าดูรายการเอิร์ธแล้วได้สาระ
อืมได้สาระ
แล้วได้ข้อคิด
ใช่
อันนี้ชื่นใจจริงๆ
มันบอกยืนลำแข้งด้วยตัวเองเนี่ยโอ้โหสดชื่น
ยืนบนลำแข้งลำขาตัวเอง
อืม
นี่แสดงว่าแฟนมันแท้จริงรายการเอิร์ธสดชื่นพูดเสมอว่าคนเราต้องยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง
ใช่
แล้วเรายืนอย่างสดชื่น
อืมมันก็มีกำลังใจขึ้นมาอีก
มีกำลังใจในการสู้เพราะคนเราอะชีวิตเราคนเราไม่สำคัญอะไรเลยเท่าว่าเรายืนบนลำแข้งลำขาตัวเองเพราะสองแข้งสองขาของคนเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งไปเลยวิ่งหนีปัญหาไม่ใช่เราต้องสมมติเราเจอปัญหาสองแข้งสองขาอันนี้แหละมีไว้สู้
อ่า ใช่
สู้สู้เพื่ออะไร
อย่ามีเงินน้อยอย่านอนนอนคอยวาสนา
สู้เพื่อที่ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
เออ
เราสู้แล้วเรายืนบนลำแข้งลำขาตัวเองให้ได้คนอย่างนั้นแหละคือคนที่สุดยอดคนอย่างนั้นคือคนที่สดชื่นไปชิมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่น ครับโชคดีครับโชคดี
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการชิมเอิร์ธสดชื่นนะครับตอนนี้นะครับก็ตั้งใจว่าจะไปเดินหลากหลายตลาดเลยเพื่อไปทำว่ามันคุกคักคึกคืนใช่ไหมไปไหนนี่ครูปิ้นโตใบเดียวไม่พอวันนี้เพียบนี่ดูกระเป๋าวิเศษข้างในมี มีนงมีน้ำเพื่อความฟินเพราะฉะนั้นจัดไปเลยชิ้นละห้าสิบบาทบินมะพร้าวน้ำหอมพี่หนูชิม อืม ดีอ่ะมันมันอร่อยจริงๆมันละมุนมันหอม อืม มันหวานน้อยๆสำหรับผมเขาเรียกว่ารสชาตินี้คือรสละมุน มันละมุน มันละไม มันอยู่ในหัวใจมันสดชื่นกินต่อ อือโอ้อร่อย มะพร้าวกูที่เป็นมะพร้าวน้ำเนื้อมะพร้าวมะหอมอือดีนักนะ ดีนักนะ รัวลงท้องไป นี่ใครไม่รู้เป็นอย่างเอิญนะสร้างมาห้าสิบบาทนะโอ้โห หยุดไม่ได้ บ้าบิ่นนี่ทำให้เราหยุดไม่ได้ เป็นการกินบ้าบิ่นที่รู้สึกประทับใจประทับใจคือมันไม่หวานเกินไปมัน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 หอมมันมันมะพร้าวได้มะพร้าวเต็ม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 กรอบนอกนุ่มในมันหอมมันละมุนมันพูดว่าผมกินต่อ เป็นอย่างนี้เลยกระดกไปเลยเอามาสามสี่น้ำมะพร้าวไป สดชื่นนะสดชื่นนะสดชื่นเชยนะชีวิตคนเรานี่มันง่ายๆอย่างนี้สดชื่นง่ายๆอย่างนี้มีความสุขง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆเรียบง่ายคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าตอนนี้มันสุขคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าตอนนี้มันทุกข์คุณไม่ต้องไปอุ้ยจมจำอยู่กับอดีตคุณไม่ต้องอุ้ยไปกังวลถึงอนาคตโอ๊ย แบกไว้ทำไมความทุกข์คุณโยนมันทิ้งไปเลยอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันทำทุกลมหายใจให้ดีที่สุดแล้วชีวิตคุณจะสดชื่นนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ